ด้ายข้อมือของครูบาบุญชุ่มนะครับ ด้ายข้อมือแดงนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นชานหมากของ หลวงพ่อเทียนชัยนะครับ วัดเทพสรธรรมาราม หรือวัดหลวงปู่สวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ เป็นชานหมากของ หลวงพ่อเทียนชัยนะครับ แล้วก็ได้ข้อมือของครูบาบุญชุ่มนะครับ ก็เอามาใส่ เป็น ที่คล้องคอนะครับ ชานหมากของหลวงพ่อเทียนชัยจะเป็นชานหมากอันเล็กๆนะครับ แต่ว่าพุทธคุณสูงมากนะครับ แล้วก็ได้ข้อมือนะครับครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นของแท้นะครับ อันนี้ ก็เอาไว้พกติดตัวนะครับ ดีมากนะครับ